สนับสนุนโดย บ้านฟ้าปิยรมย์เลคแกรนเด ทางด่วนวงแหวนลำลูกกา บ้านหรูริมทะเลสาบบนทำเลแห่งอนาคต เริ่ม 4.5 ล้านบาท โทร 02 987 9380 ถึง 3
ในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์จีนนะคะ ถ้าไม่มีบทบาทเรื่องราวของสตรีแล้วคงจะขาดสีสัน และขาดความสนุกในการเรียนรู้เป็นอย่างยิ่ง และหยางกุ้ยเฟยหนึ่งในสี่หญิงงามในประวัติศาสตร์ ก็เป็นหนึ่งในสีสันของประวัติศาสตร์จีนนะคะ ที่ควรจะเรียนรู้ ถึงขนาดว่าถ้าหากว่าเราติดรูปภาพสี่ฤดูกาล เราจะเปรียบเทียบว่ามีสี่หญิงงามประวัติศาสตร์ ก็มีความหมายคล้ายๆกันกับการติดสี่ฤดูกาล เพราะสี่หญิงงามประวัติศาสตร์เสมือนหนึ่งแทนฤดูร้อนก็คือใส่สี แทนฤดูหนาวก็คือหวังเจาจิน แทนฤดู ใบไม้ผลิอันอบอุ่น ก็คือหยางกุ้ยเฟย และฤดูใบไม้ร่วงก็แทนด้วยเตียวเซียน เพราะว่าความงามของเตียวเซียนนั้นปรากฏในเวลากลางคืน ถึงขนาดที่รู้ว่าพระจันทร์อาย ดังนั้นจึงให้แทนความหมายของฤดูใบไม้ร่วง สี่หญิงงามในประวัติศาสตร์ ถึงแม้ว่าเราจะติดอยู่บนกำแพงนะคะ ในความเชื่อของหลักฮวงจุ้ยอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ประวัติของสี่หญิงงามนั้น ดูในตอนบั้นปลายไม่ดีเลย แต่ถ้าเปรียบเทียบกับสี่ฤดูกาลแล้ว ก็จะถือว่ามีความหมายที่ดีทีเดียวค่ะ เพราะว่าฤดูกาลนั้นหมุนเวียนเปลี่ยนไป ในช่วงแห่งความสุขของหยางกุ้ยเฟย ก็คือเป็นที่รักของถังเสวียนจงฮ่องเต้ ซึ่งถือว่าแม้ว่าถังไทจงจะเป็นยุคที่รุ่งเรือง และขยายอาณาเขตสถาปนาให้แผ่นดินมีความเป็นปึกแผ่นและมั่นคง แต่ว่าในยุคของถังเสวียนจงในตอนต้น ถือเป็นยุคที่สงบ ปราศจากขโมย เล่ากันว่าถึงขนาดว่าแม้ว่าจะจากบ้านไปไหนมาไหน ก็ไม่ต้องปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนา เพราะว่าไม่มีขโมย นั่นคือความเจริญ แต่ความผิดเพียงหนึ่งเดียวของถังเสวียนจง ก็เกี่ยวกับเรื่องสตรีอีกละค่ะ นามเดิมของหยางกุ้ยเฟย ก็คือวี่หวน ซึ่งมีความหมายถึงกำไลหยก แน่นอนค่ะ หยกดี เนื้องาม มีความหมายของสาวงามนั่นเอง อี้หวนมีความงามและเข้าวังเป็นครั้งแรก ไม่ใช่เป็นสนมของถังเสวียนจง แต่เป็นสนมของโซ่อ๋อง ซึ่งเป็นพระราชโอรส แต่ว่าเมื่อถังเสวียนจงได้มองเห็นหยางกุ้ยเฟยในเวลานั้นซึ่งเป็นชายาของโซ่อองกับหลงรัก ในเวลานั้นก็อายุเยอะแล้วนะคะ 60-70 แล้วหยางกุ้ยเฟยนั้นอายุยังน้อยอยู่ มีความงดงามถึงขนาดนั้นในที่สุดถังเสวียนจงจึงขอจากพระราชโอรสและก็รับเป็นสนมเอก ก็มีนามว่าหยางกุ้ยเฟยทั้งๆที่ถังเสวียนจงนั้นมีพระสนมอยู่แล้ว ก็คงจะเป็นบุญวาสนาแต่ชาติปางก่อนและคงเป็นกรรมด้วยเพราะหยางกุ้ยเฟยผู้นี้ ถูกกล่าวหาโดยนักประวัติศาสตร์ว่าเป็นหญิงผู้หนึ่งที่ทำให้ชาติล่มลงทั้งนี้เกี่ยวพันกับกบฏอันลุกซานซึ่งหยางกุ้ยเฟยนั้นรับอันลุกซานเป็นบุตรบุญธรรมในตอนแรกเพียงเท่านี้ก็ถูกกล่าวหาว่าทำให้ชาติล่มสลาย แต่น่าจะมีมากกว่านั้นนะคะเพราะบางครั้งถังเสวียนจงก็ไม่ได้ออกว่าราชการเพราะลุ่มหลงในหยางกุ้ยเฟยหยางกุ้ยเฟยเป็นสาเหตุสำคัญในการที่ทำให้ชาติล่มสลายหรือไม่ อันนี้เราก็คงต้องมาคิดเอาเองนะคะว่า ถูกกล่าวหาหรือว่าความเป็นจริงเป็นเช่นนั้น